สวัสดีครับอยู่กับช่องคลังเกษตรฟาร์มนะครับ
ช่องคลังเกษตรฟาร์มครับ
วันนี้เราก็มาเยี่ยมชม ฟาร์มอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดนครพนมนะครับ โชควาสนาฟาร์มนะครับ โดย คุณ หมอเอ็กซ์นะครับ พาราดอนเคนชัยวงศ์นะครับ
สวัสดีครับผม
นะครับ อันนี้คือตัวนี้ลูกผลงานลูกซูเปอร์เอ็กซ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โหใหญ่มากเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกซูเปอร์เอ็กซ์
อายุกี่เดือนครับหมอ
อายุ2 เดือนครับ
2 เดือนนะครับ
2 เดือนเกิดกับแม่ MC88 ลูกสาววินเชสเตอร์ ครับ
แม่นี้เป็นแม่ของ อะไรนะมาช่าใช่ไหมครับ
แม่นี้เป็นแม่ของมาช่าฟาริดา แล้วก็เป็นตัวนี้ครับ
แม่นี่คือให้ลูกแชมป์นะครับ
แม่นี้ให้ลูกแกรนด์แชมป์ มาแล้ว
รีเซิร์ฟด้วยไหม
แล้วก็ตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะ
นะครับ
ในอนาคตน่า จะตามรอยพี่เขาได้ เพราะว่าถ้าเทียบอายุตอนเด็กๆ แล้วเขารู้สึกว่าเขาจะ ค่อนข้างดีกว่าพี่เขา
ครับ
ครับผม
ฟาร์มอยู่ที่ไหนครับหมอนี่
ฟาร์มอยู่ที่อำเภอนาว่าครับ
บ้าน
บ้านนางัว
บ้านนางงัวนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดลูกค้า หรือใครสนใจเข้ามาดูได้ใช่ไหมครับ
สนใจ ก็เข้ามาดูได้ครับ ก็โทรมานัดก่อนที่เบอร์
มีวัวขายไหมครับ ตอนนี้มีวัวขายไหมครับ
ตอนนี้ก็ลองเข้ามาดูครับ ลองเข้ามาดูดีกว่า แล้วแต่จังหวะครับ ถ้ายังไม่มีใครจองก็เข้ามาดูได้ครับ
ครับ
ก็โทรมาก่อนก็ได้ครับ ถ้าจะเข้ามาที่เบอร์ 0878569806 ครับ
ลืมบอกไปนะครับ นี่คือเจ้าของพ่อพันธุ์ วัวแดงดังแห่งยุคนะครับซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ ที่นำเข้ามาจากอเมริกานะครับตอนนี้น้ำเชื้อมีพอขายไหมครับ
ครับ น้ำเชื้อตอนนี้ ถ้าต้องการน้ำเชื้อต้องสั่งจองไว้ก่อนครับเพราะว่า
ต้องจองล่วงหน้าใช่ไหมครับ
ต้องสั่งจองล่วงหน้า เพราะว่าตอนนี้เรายังค้างออเดอร์เก่าให้กับลูกค้าที่เขาสั่งจองมาประมาณ 2,000 กว่าหลอด แล้วก็
โอ้โห
กับลูกค้าทางกัมพูชาอยู่ประมาณ 1,200 หลอดครับ ที่ยังไม่ได้ส่งให้เขาครับ
ตอนนี้ไม่เรียกหมอเอ็กซ์เลยครับ ต้องเรียกเสี่ยเอ็กซ์นะครับ
เสียแต่ไม่มีตังค์ครับ
เพราะว่า ผมก็ใกล้จะหมดแล้วครับเหลือไม่ถึง20หลอดนะครับ
ไม่รู้ไปไหนหมด
ตอนนี้ เดี๋ยวคงต้องมาผมลงไว้300หลอดนะครับ ลงกับตั้งแต่เริ่มต้นกับหมอเอ็กซ์นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ
ใกล้จะหมดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้วนะครับนี่ครับ นี่ก็คือแม่บล็อกหรือแม่พันธุ์ที่จะทำ ลูก เพื่อ ขยายพันธุ์หรือแล้วก็ไปทำประกวดนะครับ วัวชุดนี้น่าจะลงประกวดได้นะครับ ตัวนี้
ใช่ครับ
ชุดความหวังเลยครับ
ชุดนี้ก็ประมาณ เดือนธันวาตัวนี้น่าจะสนามแรกที่บุรีรัมย์ก็น่าจะไปได้ ก็ยานมพอดีครับ ไปได้ เป็นสนามแรกเลย
7 เดือนไหม ถึงไหมไม่ถึงเนี่ย
ก็ ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงก็ไปไม่ได้มั้ย
ก็6 เดือนครับ6 เดือน1 วันก็เข้านับเป็น7 เดือนละ อยู่ในคลาสแรกครับ
ติดตามผลงานนะครับ วัวประกวดก็มีข้างบนนะครับ นี่ครับ นู่นครับ เจ้ารีเซิร์ฟแกนแชมป์สีแดงเพชรผู้นะครับ ดูเดี๋ยวผมซูมให้ดู นะครับ เจ้าอาปาเช่จูเนียร์นะครับ
คือไปถ่ายใกล้ๆได้เลยครับ
ฝนตกนะครับเชอะแฉะมาก
อันนี้ มือยุดไกลน้องอ้ำมาอยู่
ครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ นู่นครับ เจ้าอาปาเช่จูเนียร์นะครับสีเข้มมากครับนะครับ คนเลี้ยงกำลังจูงนะครับ
ไอ้วิกจูงมือไอ้อู๊ดถ่ายหน่อย
จูงครับพี่จูงครับพี่เลย เชื่องมากนะครับเห็นไหมครับวัวนี่ต้องผ่านการฝึกนะครับ
มากแต่จูงไม่ไป
ถ้าเป็นวัวบ้านๆนี่เข้าไปใกล้ยิ่งเป็นตัวผู้ด้วยนะโอ้โห
เชื่องมากแต่จูงไม่ไปนะครับ
มันมีแต่เข้าคอกอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่มันถึงเวลากินอาหารมันละ
ไปเลยครับจูงไปเลยครับเห็นอยู่ครับ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบฟาร์มนะครับ นี่ครับใครที่เข้ามาเยี่ยมชม นะครับ
ควาย
ควายก็มีนะครับ ซึ่งทางโชควาสนาฟาร์มตอนนี้มีลูกของเพชรอุดรนะครับชื่อว่าเพชรอุดรจูเนียร์นะครับ ราคา1 ล้านบาทนะครับตอนซื้อมา ก็ตอนนี้น่าจะใกล้มีอีกไม่กี่เดือนก็มีผลงานแล้วใช่ไหมครับ
อีกอย่าเรียกว่าอีกไม่กี่เดือนเลยอีก8 เดือนดีกว่า <laughs> อีก8 เดือนน่าจะมีผลงานครับเพราะว่าผสมไว้ตัวหนึ่งลองผสมดู
ครับ
ครับก็ผ่านรอบไปแล้วตรวจท้องไปเรียบร้อยครับ
ครับ
ท้องละ
อ๋อ
ก็ปลายปีนี้จะลองส่งไปที่ศูนย์รีดดูนะครับว่า
ครับ
พอหมดฝนละเริ่มเข้าฤดูหนาวว่าน้ำเชื้อจะเป็นยังไงคุณภาพน้ำเชื้อจะเป็นยังไงส่งไปเตรียมตัวไว้ก่อนไปเจาะเลือดตรวจเลือดเตรียมความพร้อมไว้ก่อนครับ
ก็ทุกวันนี้ต้องเข้าสู่รีดมาตรฐานนะครับ
ใช่ ใช่
ผมก็จะเอาไว้อยู่ครับเพราะว่า ตอนนี้ลูกค้าที่ผสมควายก็เริ่มเยอะแล้วครับแถวหมู่บ้านคนเริ่มหันมาผสมเทียมเยอะนะครับควายแต่ก่อนมีแต่ผสมจริงนะครับบอกว่าผสมจริงเป็นผสมเทียมมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ
ครับ
นี่ครับนี่คือวัวพวกนี้คือผสมเทียมทั้งหมดนะครับ
ที่นี่ผสมเทียม100%ครับ
นี่ก็ อายุเยอะแล้วก็ยังให้ลูกบอกว่าถ้าผสมเทียม อะไรนะให้ลูกน้อยนี่ไม่จริงเลยนะครับแม่อย่างแม่135นี่ลูกไม่รู้กี่ตัวแล้วครับโมเอ็กขายไป
ให้ลูกน้อย 135อายุ12 ปีแล้วครับ
นี่ครับตัวแดงๆนะ
135 139เนี่ยอายุ12 ปี
โมเอ็กขายไปไม่รู้กี่ตัวแล้วครับลูกมัน
ครับ
ตัวที่แพงสุดก็700,000ใช่ไหม
ตัวลูกตัวนั้นครับลูก139
บอก
700,000ขายไปกัมพูชา แคมโบเจีย
ตัวละล้านนะครับเห็นไหมครับตัวละล้าน นี่ครับ นี่ครับตัวละล้านนะครับขายไปกัมพูชาเหมือนกันครับ
ตัวละล้านก็ไปแคมโบเจียเหมือนกัน
คุ้มนะครับซื้อวัวตัวนี้
ผมเพราะว่าได้2 ตัว
ใช่ครับดีไม่ดีอาจจะได้3ตัวเหมือนตัวนั้นดี
ไปได้ <laughs> ประกวดเสร็จต้องรีบขนนี่เขาจ้างเลี้ยงครับฝากเลี้ยง จ่ายตังค์ละแต่เขาว่าฝากเลี้ยงก็มีค่าเลี้ยง
นี่ครับดูหน้าไว้นะครับเสีย X นะครับใครสนใจก็มาเยี่ยมชมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคลังเกษตรฟาร์มด้วยนะครับสวัสดีครับ